สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็มารายงานจาก งานเกษตรแฟร์นะครับ 2565 นะครับ จัดเริ่มตั้งแต่วันนี้นะครับ จนถึงวันที่ 5 เดือนกุมภาพันธ์ 2565 นะครับ งานเกษตรแฟร์ก็จัดที่เกษตรศาสตร์บางเขนเช่นเดิมนะครับ วันนี้ผมบอกเลยว่าผมขออนุญาตนะครับ มาถ่ายไม่ขอเรียกว่ารีวิวนะครับ ผมว่าถ้าอยากจะชมรีวิวบรรยากาศนะครับ สามารถชมได้ตามช่องอื่นๆนะครับ ว่ามีอะไรขายมั่งนะครับ งานเกษตรแฟร์นี่ก็จะเป็นงานที่มีขายตั้งแต่ไม้จิ้มฟันยันเรือรบนะครับ ก็ เรียกว่าจริงๆแล้วผมเองนะครับ ก็ไม่ได้มางานเกษตรแฟร์บ่อยมากนะครับ หลังจากเรียนจบไปแล้วนะครับ ก็มาบ้างไม่มาบ้างแล้วแต่อารมณ์นะครับ ถ้าเป็นปีไหนที่แบบว่า ชีวิตมันยุ่งยากนะครับ มันวุ่นวุ่นวายๆก็ไม่ได้มานะครับ บางช่วงนี้มันชีวิตมันว่างๆก็แวะมานะครับ Kaset fair ถามว่ามีความเปลี่ยนแปลงไหมเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็ เดี๋ยวนี้นะครับเหล้าเบียร์ไม่มีขายนะครับ ร้านครัวค่ายที่เคยหาก็หาไม่เจอนะครับ แล้วก็ไวน์แอลกอฮอล์ก็ไม่มีขายนะฮะ แต่ว่าของขายอย่างอื่นรวมๆก็มีอยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดสนใจอยากกินเหล้ากินเบียร์นะครับ ต้องซื้อมาจากข้างนอกนะครับ ก็ ราคาของก็อาจจะไม่ได้ถูกมากนะครับ บางอย่าง เรียกว่าของมีหลากหลายดีกว่านะครับ อยากได้อะไรหาได้นะครับ แต่ว่าราคาผมไม่รับประกันนะครับ ว่าจะแพงจะถูกนะครับ ช่วงเวลาที่เหมาะสมที่จะมานะครับ ก็คือช่วงเย็นจนถึงค่ำจนถึงดึกนะครับ เพราะว่าร้านจะปิดกันถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งนะครับ <coughs> ก็ เรียกว่าวันนี้มาเดินชมบรรยากาศนะครับ มาเดินชมว่าเกษตรเป็นยังไงบ้างนะครับว่ามีอะไรขายของมีความน่าสนใจยังไงบ้างนะครับ ก็เจอร้านเพื่อนอยู่บ้างนะครับ2ร้านนะครับ ก็ <coughs> เรา จาก Kaset fair ปีแรกที่เคยมาเดินก็ปี 2535 นะครับ ปีนี้ 2565 30 ปีมาแล้วนะครับสองขามา 30 ปีแล้ว Kaset fair ก็ยังคือ Kaset fair เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็มารีวิวแบบเมาๆเล็กน้อยนะครับ มีของกินเยอะ มีของช็อปเยอะนะครับ มี <coughs> ผลิตภัณฑ์เกษตรเยอะ มีงานวัด เดี๋ยวนี้มีงานวัด มี ชิงช้าสวรรค์ม้าหมุนนะครับ ถ้าเกิดจะมาเล่นเกมเล่นแบบปาเป้าแบบแนวงานวัดต้องมาช่วงค่ำๆนะครับ งานจริงๆก็เปิดตั้งแต่ช่วงเที่ยงนะครับ ก็เปิดแล้วเที่ยงบ่ายโมงก็เปิดแล้วนะครับ แล้วก็ไม่ต้องกลัวร้อนนะครับเขาจะมีหลังคานะครับ มีหลังคาโปร่งๆให้นะครับ เพราะฉะนั้นสามารถมาเดินงานได้นะครับ ก็อยากจะเชิญชวนนะครับ ท่านที่ไม่เคยมาเดินงาน Kaset fair หรือเคยมาเดินงาน Kaset fair แล้วนะครับ ก็แวะมาเดินงาน Kaset fair นะครับ มาช้อปปิ้งมาเดินเล่น เรียกว่ามากระจายรายได้นะครับ มา ส่งเสริมนะครับ ส่งเสริมนะครับ กระจายเงินสู่ บรรดาพ่อค้าแม่ค้านะครับ วันนี้ผมก็มาอยู่ข้างๆอาคารจักรพันธ์นะครับ ก็มีการจัด walk in ฉีดวัคซีนฟรีด้วยนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าฉีดอะไรบ้างแล้วก็ฉีดวันไหนบ้างผมไม่แน่ใจนะครับ ก็ <coughs> วันนี้ก็เดินรอบและเดินตั้งแต่ประตูวิภาวดีนะครับ ยันประตู1นะครับ ผ่านโอ้หลายจุดมากๆนะครับ ก็เรียกว่ามาชมบรรยากาศคร่าวๆนะครับ วันนี้ก็มารีวิวนะครับ เดิน เรียกว่า ถ้าท่านไหนที่เป็นนิสิตเกษตรเก่านะครับ หรือว่านิสิตเกษตรปัจจุบันนะครับ ก็เรียกว่ามาซึมซับบรรยากาศจริง ๆ แล้วอ่ะ ผมอ่ะ ถ้าย้อนกลับไปดูนะ งานเกษตรแฟร์เนี่ยผมไม่เคยถ่ายคลิป ไม่เคยถ่ายภาพนิ่งมาเลยนะฮะเพราะว่ามีความรู้สึกว่างานเกษตรแฟร์เนี่ยมันคืองานที่เก็บบรรยากาศ เก็บซึมซับความรู้สึกนะครับ ด้วยตาด้วยความรู้สึกนะครับ ไม่จำเป็นต้องมาบันทึกด้วยกล้อง ไม่จำเป็นต้องมาบันทึกด้วยมือถือนะครับ เพราะฉะนั้นที่ผ่านมาผมก็เลยไม่เคยบันทึกคลิป ไม่เคยบันทึกภาพนิ่งเลยนะครับ แล้วก็เราเดิน ชิมบรรยากาศชมบรรยากาศนะครับ แล้วก็เก็บความรู้สึกไว้อยู่ในความรู้สึกในความทรงจำของเรานะครับ ก็ปีนี้ก็ปี 2565 แล้วเนาะบรรยากาศอะไรก็เปลี่ยนไปเยอะนะครับ คนขายก็หน้าตาดีขึ้น คนเดินก็หน้าตาดีขึ้น เดินกันเซ็กซี่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณมาชมบรรยากาศ ชมคนพ่อค้าแม่ค้าชม คนขายชมคนเดินนะครับ ก็ไม่น่าจะผิดหวังอะไรนะครับสำหรับงานเกษตรแฟร์ 2565 นะครับเรียนเชิญนะครับมาเที่ยวกันนะฮะ เตรียมเงินมาเยอะๆนะครับ เพราะว่ามีของที่ท่านอยากจะได้ไปฝากคนที่บ้านไปฝากคนรักแน่นอนครับ มีของ สารพัดให้เลือกนะครับ <coughs> อย่างที่บอกครับ ตั้งแต่ไม้จิ้มฟันยันเรือรบนะครับ <laughs> ท่านจะได้ของฝากกลับบ้านแน่นอนครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ